You are hearing what we share on Soundmary Book T U สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนธันวาคม Joy to the World ใน อี พี เก้าสิบ นี้นะคะ จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ฝึกตนเองให้เป็นคนที่ทิ้งเป็น เขียนโดย ชิฮาระ ทาคาชิ แปลไทยโดยคุณสกลโสภิตอาชาศักดิ์ ใกล้จะส่งท้ายปีกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา บรรณารักษ์เฟยยังรู้สึกเหมือนว่าเราเพิ่งฉลองปีใหม่ไปเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ แค่พริบตาเดียวนะคะ ก็จะปีใหม่อีกแล้ว ในปีที่ผ่านมานะคะ หอสมุดของเราก็ได้พัฒนาบริการใหม่ๆขึ้นมา ทั้งการยืมหนังสือไปรษณีย์และบริการ Netflix ซึ่งอีกไม่นานนะคะ ก็อาจจะมีข่าวการเปลี่ยนแปลงของสองบริการนี้อีกครั้งค่ะอยากให้นักอ่านนักฟังทุกท่านนะคะ ติดตามเพจ Facebook Thammasat University Library ไว้นะคะ พูดถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ หนังสือที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่กำลังดื่มด่ำกับความสำเร็จของตนเองมาเป็นเวลานาน จนไม่เกิดการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ หรือตามกระแสสังคม หนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยจุดประกายให้คุณลุกขึ้นมาค้นหาเป้าหมายใหม่สำหรับปีใหม่นี้ค่ะ ผู้เขียนเป็นที่ปรึกษาชั้นแนวหน้าของญี่ปุ่น โดยได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหลากหลาย ตั้งแต่ผู้บริหาร นักธุรกิจ ไปจนถึงแม่บ้าน เขาจะช่วยแนะนำคุณอย่างจัดเต็มด้วยหนังสือเล่มนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการสังเกตหาสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในวงการความสำเร็จของคุณ เพื่อศึกษาและดูแนวโน้มในอนาคต มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แต่หากว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ บางทีคุณอาจจะต้องลองทำสิ่งเหล่านั้นดูบ้างค่ะ เพื่อเปิดรับมุมมองที่แตกต่าง อย่าคิดว่ามันยากเกินไปหรือติดอยู่ในกับดักของอคติ เมื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเองได้ ให้คุณเริ่มหันมองสิ่งรอบตัว มีสภาพแวดล้อมแบบไหนที่ทำให้คุณไม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยากเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไม่ได้สักที คือคนที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งผู้เขียนบอกว่าทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าโหมดบ้านเกิด ใครที่กลัวการย้ายออกไปอยู่คนเดียวแล้วจะกลับมาไม่สนิทกับที่บ้าน ขอให้ทิ้งความกลัวนั้นไป เพราะจากการศึกษาไม่ว่าเราจะย้ายออกไปนานแค่ไหน ถ้าเราได้กลับไปอยู่บ้านเกิดสักระยะ พฤติกรรมเดิมๆจะกลับมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ และสุดท้ายนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกกลัวในสิ่งที่เราเป็น หรือกลัวในสิ่งที่เราต้องตัดสินใจ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะคอยช่วยเราในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คือความเป็นตัวเอง เอาไว้ที่ศูนย์กลางให้มั่น และไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามากระทบ และอยากให้ทุกคนมั่นใจ เพราะในตอนนี้โลกเรากำลังหมุนไปในทางที่สนับสนุนความคิดที่ว่า ไม่ผิดหรอกนะ ที่จะเป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็น ปณรักเฟเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเดินไปทางไหน ก็ขอให้พบจุดเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ ที่คุณรอคอยไปพร้อมๆกับวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้ ชื่อเรื่อง ฝึกตัวเองให้เป็นคนที่ทิ้งเป็น เขียนโดยชิฮาระทากาชิ ตัวเล่มขนาด เอ ห้า เล่มเล็กและบาง พกไปไหนมาไหนสะดวกมากค่ะ ด้านในเป็นเนื้อหาล้วนไม่มีภาพประกอบ แต่การจัดเรียงและการเน้นข้อความทำให้อ่านง่าย หากสนใจจะยืมสามารถยืมได้ที่หอสมุดปรีดี และห้องสมุดศาสตราจารย์สังเวียนที่ศูนย์ท่าพระจันทร์ สำหรับศูนย์รังสิตนะคะ ยืมได้ที่หอสมุดป่วยอึ้งภากร และศูนย์ลำปางยืมได้ที่ห้องสมุดบุญชู หรือจะใช้บริการ Book Delivery ยืมระหว่างห้องสมุดก็ได้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ